สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน High Tech Micro System ครับ เรามาอยู่กันในรถ BMW X1 นะครับผมจะมานำเสนอตัวชุดกล่อง All in One นะครับ ที่ติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ คันนี้จะเป็นจอเดิมจากโรงงานนะครับผม เป็นจอทัชสกรีนด้วยนะครับ แต่ไม่มี CarPlay มา เราก็เลยต้องติดตั้งชุดกล่อง All in One เพื่อใช้งานApple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับ แบบ Wireless ได้ทั้งคู่เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน เริ่มแรกให้มาเริ่มที่ช่อง media ก่อน ช่องเสียงของชุดกล่อง All in One เราจะใช้เป็น USB aux นะครับ คลิกเข้าไป โอเค เสร็จแล้วให้มาดูที่ control ตรงนี้นะครับ เราจะกด back ค้างไว้ 3 วิ แล้วไปดูที่หน้าจอได้เลย เห็นไหมครับ จะตัดเข้าหน้ากล่อง All in One นะครับ ก็จะมี CarPlay Android Auto นะครับ iOS AirPlay นะครับ Auto Link หลักๆจะใช้อยู่ 3-4 เมนูนี้นะครับ ถัดมาก็จะมี USB นะครับ ไว้ดูไฟล์หนังไฟล์เพลงได้นะครับ ตอนนี้เราได้ต่อกล่องAndroid Auto ไว้แล้วนะครับ ได้เชื่อมต่อ Android Auto แบบ Wireless ไว้แล้ว เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตา Android Auto จะเป็นประมาณนี้นะครับ พอเข้าหน้า Android Auto หรือว่า CarPlay อย่างเงี้ย เราจะทัชไม่ได้แล้ว เราจะมา control จากตัวตรงกลางเอานะครับ ไอ้ได้ตรงกลางตรงนี้เอานะครับ สมมุติเราจะใช้ map เราก็เลื่อนไปหาค้นหาสั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะครับ เลื่อนไปที่รูปไมค์เห็นไหมครับ ตัวจุดฟ้าตัวนี้ ถ้าเราหมุนไอ้ได้ไปหาจุดฟ้า ไปตรงรูปไมค์แล้วก็คลิกเข้าไปเมกะบางนาอีกทีเมกะบางนา โอเค เห็นไหมครับ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ พร้อมกับนำทางไปได้เลย แล้วก็เปิด Spotify ฟังเพลงควบคู่ไปได้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น Android Auto เขาก็คำนวณเวลากิโลเมตรมาให้ ถึงตอนไหนอะไรก็ว่าไป ช่องขวานี้ก็จะเป็นเล่นแอปควบคู่ไปด้วยนะครับ ก็คือเล่นเพลงเล่นอะไรไปด้วย อย่างนี้ครับ เสียงแล้วก็ปรับลดที่รถปกตินะครับ หรือตรงคอนโซลพวงมาลัยก็สามารถปรับได้นะครับ เพิ่มลดเสียงได้เลย โอเค แล้วคันนี้เขามีกล้องถอยมาอยู่แล้วนะครับ เวลาเราใช้งานถอยหลังอย่างเงี้ย ภาพก็ตัดปกติ เห็นไหมครับ พร้อมเซ็นเซอร์เลย แล้วพอเข้าเกียร์ D วิ่งไปสักพักหนึ่งก็กลับเข้าหน้า CarPlay ให้เราเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเข้าเกียร์ P เห็นไหมอันนี้ก็จะเข้าหน้า ปกติเป็น Android Auto เหมือนเดิมนะครับ จะฟังเป็นแบบ Split View ก็ได้นะครับ เป็นแบ่งหน้าจอ ฝั่งหนึ่งก็เล่น เพลงไปฝั่งหนึ่งก็เล่น map หรือจะดู map จอเต็มแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับ ชุดกล่อง All in One นะครับ อันนี้จะเป็นAndroid Auto นะครับ ในรถ BM X1 นะครับ ฝากด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อทีมงาน High Tech Micro System ได้เลย โอเคครับ ฝากด้วยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ท่านไหนสนใจสามารถติดต่อบริษัทได้ที่ช่องทาง www.hms.co.th หรือ Facebook HMS Thailand นะครับ แอดไลน์ที่ @HMS Thailand นะครับแล้วก็โทรศัพท์เบอร์มือถือก็ได้เลยเบอร์โทรศัพท์ 02 ก็ได้นะครับตามที่ผมบอกไปเบื้องต้น ถ้าติดต่อฝ่ายขายก็กดเบอร์ 3 ได้เลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ